ง่ายๆต้องโหต้องถอดเสื้อก่อนแล้วกูงานเข้าแล้ว
ละเลงไง ละเลง
ให้น้ำนักมวยครับ
ให้น้ำยกก็ มึงก็ยกให้เขาก็จบแล้ว
สมกุเต อะระตะเต เลเส ยา อันนี้ไม่เกี่ยวเด้อเมื่อกี้เห็นแล้วนะเตะดังตับตับตับ เสียงตบมือเลย หนู จะลองไหมลูกจะลองเตะไหม เอาไหมเดี๋ยวครูฝึกขอยืนให้เอาไหมลองเตะไหม จะได้รู้
เดี๋ยวไม่เหมือนนักมวยเดี๋ยว
ต้องถอดหน่อยต้องถอดก่อน เดี๋ยวเราต้องโชว์พุงก่อนโชว์กล้ามก่อน
ให้น้ำด้วย
เดี๋ยว
เกงก็เหลือแต่กางเกงในเอาถอดเกงก่อนถอดเกงใส่เกง
เดี๋ยวดูก่อนมีเปล่า ใส่เปล่าใส่เปล่า ใส่ ขอลูกถอด นักมวย มีไหม ไม่มีไม่เป็นไร น้ำไปไหนให้น้ำนักมวยก่อนเร็ว ว่าตามมึงจะทำอะไรกู มึงจะทำอะไรกู มึงจะทำอะไรกู
น้องเมย์หลบมาก่อน
เดี๋ยวโอ้ เอาแล้วกู
ใส่กระจับยังเช็คก่อน
เดี๋ยวกระจับเดี๋ยวนะกระจับ โอเคอยู่ ทำอยู่เดี๋ยวต้องดึงขึ้นหน่อยลูกต้องดึงขึ้นหน่อยนักมวยต้องดึงขึ้นนิดนึง ไม่ โอเคฮะถอยมา เตะ มือกล้องดูให้ดี สังเกตให้ดีนะเตะนี้ 110,000 กีบบวก20 บาท เน้น มาแป๊บนึงพอดีเด็กบอกว่าพี่เขาไม่ทำอะไรเขาอยากให้พี่ถือแทน เอารางวัลมานะ เอาพอแล้วเอาถอดพี่ถอด ตบมือหน่อยแล้ว ถอด
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เอาอีกไหม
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 โอ้สายหน้าเลย
ถ่ายไม่ทันเลย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
มวยไทยไม่เหนื่อยนะ
เหนื่อยไหม
มวยไทยไม่เหนื่อยเห็นไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อย เนี่ย
เดี๋ยวพาไปวัน
เสียงตบมือเพื่อนหน่อยเอาเสื้อไปด้วยเลย
เสื้อไปด้วยเสื้อไปด้วย แน่นอนเลย